เจอน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะนึกถึงกระบะต้องคิดถึงน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะวันนี้มีรถกระบะเกียร์ออโต้สี่ประตูเข้ามาอีกหนึ่งคันอีกแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่น้องออนิวว่ายังไงนะคะวันนี้บอกเลยใครตามหารถมือสองเกรด เอ นะคะคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดในคลิปกันเลยค่ะ เพชรยนต์สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด เอ ทุกท่านนะคะวันนี้เอาใจสาวก Isuzu D-Max นะคะเข้าใหม่อีกแล้วสดๆร้อนๆนะคะเพิ่งสปาเสร็จเลยวันนี้น้องจ๊ะจ๋ามารีวิวให้ชมกันนะคะสำหรับใครอยากได้รถ Isuzu D-Max เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะวัยรุ่นทำกินนะคะพอน้องออนิวต้องเข้าแล้วนะคะชั่วโมงนี้ คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า แซด พี หรือว่า Z Prestige นะคะได้ปี สองพันสิบแปด นะคะมาพร้อมกับไมล์เพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์น้อยไมล์สวยๆแบบนี้นะคะบอกเลยแล้วได้ตัวรถสีขาวมุก ซึ่งคันนี้นะคะเป็นตัวสี่ประตูนะคะนะคะสีขาวเดิมโรงงานทั้งคันแล้วบอกเลยว่ารถสภาพเดิมโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ สำหรับพนักงานเงินเดือนอยู่ที่ สองหมื่น บาทเช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำเอาไปเลยฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะได้รถสวยๆนะคะจัดทรงใส่แม็กสีชามาให้เรียบร้อยนะคะใครอยากได้ใครอยากโดนนะคะบอกเลยต้องรีบดูอย่าเพิ่งกดหนีไปไหนนะคะเดี๋ยวไปชมรายละเอียดนะคะความสวยความเดิมนะคะกับเจ้าคันนี้กันเลยนะคะได้อะไรบ้างนะคะแต่บอกไว้ก่อนเลยนะคะอันดับแรกคือได้ของแท้ของเดิมโรงงานป้ายแดงนะคะโคมไฟด้านหน้าหล่อๆคมๆนะคะมาพร้อมไฟ Daytime Running ความสวยความเดิมนะคะจากตัวกระจังหน้าของโครเมียมนะคะส่องกระจกได้เลยนี่เห็นไหมนะคะส่องหน้าจ๊ะจ๋าได้เลยใหม่มากนะคะสวยกริบเดิมทั้งคัน ทะเบียนเดิมนะคะเจ้าของเดิมใช้มือเดียวมาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะคะทะเบียนกกไก่ททงเจ็ดเจ็ดศูนย์สองได้ไปพร้อมกับตัวรถแต่รอโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพนะคะบอกก่อนรอโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพนะคะไฟตัดหมอกคู่หน้าใส่กรอบโครเมียมสีดำดูความสวยความเดิมนะคะเงาเงากริบกริบใหม่ๆสวยๆนะคะเขี้ยวคมคมโลโก้อีซูซุสีแดงนะคะสีขาวมุกบอกเลยตอนป้ายแดงต้องมีค่าทำสีเพิ่มนะคะไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แต่มาหาจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะแค่บัตรประชาชนใบเดียวเอารถไปขับได้เลยนะคะคันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแส แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถตัวท็อปนะ น้องจ๊ะจ๋าบอกก่อนเลย ได้ตัวท็อปนะ ตัวท็อปคืออะไรน้องจ๊ะจ๋าตัวท็อปก็คือ หนึ่งจุดเก้า Z Prestige นั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่แม็กจัดทรงสวยๆหล่อๆนะคะ มาดูความเดิมนะคะ ในส่วนของตัว กันชนด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวเชื่อมกับตัวรถ แนบ แนบ ชิดนะคะ เนียนๆกริบๆ ไม่มีรอยอ้า ไม่มีรอยง้าง ไม่มีรอยตกเลยนะคะ แล้วรวมมาถึงตัวล้อแม็กนี้นะคะ จัดทรงเท่ๆสวยๆนะคะ มาพร้อมกับแม็กนะคะ สีชานะคะ สกรูหกรูนะคะตัวนี้ใส่มาให้แล้วเรียบร้อย มาพร้อมยางปี สิบแปด ตัวยางนี้มาพร้อมกับตัวรถแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้นะคะ เอาใจสายวัยรุ่นไปเลยทำกินนะคะ ราคารถสวยๆนะคะ น็อตทุกตัวไม่ขยับแบบนี้นะคะ นี่คือใต้สภาพสภาพใต้ ซุ้มล้อนะคะน็อตทุกตัวสปริงโช้คเดิมๆนะคะน็อตกริบๆนะคะ ตรงนี้ บันไดทางขึ้นอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบสวยๆเดิมๆนะคะ โลโก้ Highlander สีแดงนะคะ มาจากป้ายแดงโรงงานยังไงนะคะ ตั้งขายแบบนั้นนะคะ จัดทรงใส่แม็กให้แค่นั้นเอง ส่วนตัวกระจกนะคะพับอัตโนมัติไฟฟ้าเป็นโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวมองข้างให้นะคะ ความสวยความเดิมสเปคขาว standard แน่นอนโรงงานนะคะ แล้วก็ฟิล์มนะคะ สี่สิบ รอบคัน ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมให้เสียตังค์นะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ก็เดิมทั้ง สี่ บานนะคะ มีโลโก้ code number มาจากป้ายแดงนะคะ มาจากโรงงานนะคะ ที่เปิดโครเมียมนะคะ ใส่กันรอยนะคะ โครเมียมมาให้แล้วนะคะ สวยๆนะคะ กันสาดติดมาให้เรียบร้อยนะคะ รถสวยเดิมขนาดนี้นะคะสำหรับท่านผู้ชม เอฟ ซี คนไหนนะคะ อยากเป็นเจ้าของนะคะ บอกเลยได้ง่ายนิดเดียวนะคะ บอกเลยง่ายนิดเดียวนะคะ แค่บัตรประชาชนหนึ่งใบอันนะคะ เอกสารยืนยันการทำงาน statement ย้อนหลังหกเดือนแค่นี้เช่าซื้อรถกับจ๊ะจ๋าได้เลย มาดูสภาพใต้ช่วงล่างนะคะ ตรงแคสซีกันบ้างนะคะ ความสวยความเดิมน็อตไม่ขยับน็อตไม่แกะนะคะ ไม่มีรอยถอดเลยนะคะ นี่คือรถที่น่าใช้งานมากนะคะ นี่เป็นรถมือสองนะคะ แต่เป็นรถมือสองคัดเกรด แต่เป็นรถมือสองที่นำเข้านะคะ แบบว่าต้องคัดแล้วคัดอีกนะคะ ถ้าคัดไม่ดีไม่นำเข้านะคะ ถ้าไม่สวยไม่เดิมไม่นำเข้านะคะ ไม่เดิมยังไง ไม่เดิมแค่ล้อแม็กนะคะ แต่ไม่ได้มีผลการขับขี่เพิ่มความเท่ไปอีกนะคะพ่อน้องออนิวไม่ต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนแม็กนะคะ เอาใจ เอฟ ซี วัยรุ่นไปเลยนะคะ ไม่มีตังดาวรถก็มาเอารถฟรีดาวกับจ๊ะจ๋าไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถขับฟรีไปเลยนะคะ หกสิบ วัน ในส่วนของไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายแท้ไฟท้ายเดิมนะคะ หลอดไส้นะคะ ไฟถอยไฟเบรกนะคะ เดิมๆโลโก้อีซูซู D-Max อยู่ครบ จบเลยที่เดียวนะคะ บันไดทางขึ้นอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เดิมๆนะคะ ของแท้โรงงานมาพร้อมโลโก้คำว่า Z Prestige ดี ดี ไอ นะคะ สีมอง สี่สิบห้า องศา สีไม่ผิดไม่เพี้ยนนะคะ ขัดให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานพร้อมวิ่งบนถนนให้สวยๆนะคะ โดดเด่นชื่นฉ่ำหัวใจกันไปเลยนะคะ ในส่วนของ ฝาท้ายนะคะที่เปิดโครเมียมนะคะมีกล้องถอยให้ด้วยนะคะโฉมนี้ นะคะมีกล้องถอยให้ด้วยนะคะสภาพ liner ไม่แปลกใจทำไมใช้งานไปน้อยเพราะว่าสภาพไม่ค่อยได้ใช้งาน liner ยังสภาพสมบูรณ์แบบและสวยมากๆเลยนะคะโดดเด่นนะคะน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดดูกันง่ายๆรถโดนไม่โดนนะคะไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะเลยนะคะขอแค่คนพร้อมอยากได้รถเกรด เอ อยากได้รถคุณภาพอยากได้รถสวยๆนะคะบอกเลยว่าที่น้องจ๊ะจ๋ามีให้นะคะน้องจ๊ะจ๋ามีให้ อ่ะ เราไปชมในส่วนของตัวของแคสซีฝั่งขวานะคะใต้ซุ้มล้อกันอีกเลยนะคะเดิมๆน้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูเดิมๆเลยนะคะ สวยๆนะคะมีแต่ความจริงใจให้ลูกค้านะ ไม่มีพ่นสีไม่มีโป๊สีมานะคะที่เพชรยนต์ขายแค่รถเกรด เอ เท่านั้นนะคะ ใครจะเอารถเกรด เอ รถมือสองเกรด เอ ไปใช้งานเลยนะคะน้องจ๋าบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะคะตรงเพลากลางนะคะไม่มีรอยทำอะไรมานะคะ ท่อไอเสียมีท่อพักนะคะไม่มีผ่าท่อแคทแน่นอนคันนี้นะคะอ่ะล้ออะไหล่มีครบช่วงล่างมุดให้ดูแล้วนะคะลูกค้า ใครสนใจนะคะอยากได้คันนี้โทรเข้ามาที่เพชรยนต์นะคะหาน้องจ๊ะจ๋าเลยแล้วดูแลลูกค้าด้วยตัวเองทุกเคสนะคะ อ่าที่เปิดนะคะประตูฝั่งคนขับมี Smart Entry นะคะปุ่มกดเรียบร้อยแล้วหรือว่าเป็นที่เปิดแบบบลูทูธเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะฟังก์ชันของตัวท็อป แซด พี ได้อะไรบ้างน้องจ๊ะจ๋าถ้าพี่จะเอาตัว Z กับ แซด พี ราคาต่างกันนิดเดียวนี่เลยง่ายๆเลยนะคะภายในสีน้ำตาลตัดกับสีดำนะคะสีน้ำตาลกับสีตัดกับสีดำแผงประตูพลาสติกนะคะมีสีดำ คาดไปตรงที่เปิดประตูนะคะ ปุ่ม central lock ปุ่มล็อกกระจกใช้งานได้ปกติสภาพไม่ชำรุดนะคะปุ่มพับกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะคะมี auto stop นะคะ ที่เปิดถังน้ำมันฝาท้ายอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ เบรกคลัตช์นะคะสวยๆสภาพคือไม่ช้ำเลยนะคะรวมไปถึงตัวคอนโซลเกียร์นะคะคอนโซลเกียร์นี้นะคะใหม่ๆเลยนะคะหัวเกียร์ไม่มีถลอกนะคะมาพร้อมแอร์ออโต้นะคะจอนี่นะคะใส่ เอส ดี card ได้นะคะคอนโซลตรงกลางสีดำไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยชำรุดไม่มีรอยช้ำไม่ได้เสื่อมสภาพเลยนะคะพวงมาลัยเดิมๆนะคะพวงมาลัยนะคะเป็นหุ้มในหนังสีดำนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะได้มาใหม่ๆหมดเลยนะคะสวยๆนะคะใช้งานได้ปกตินะคะถ้าใช้งานได้ไม่ปกติไม่ปล่อยไปให้ลูกค้านะ ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะกึ่งหนังสีน้ำตาลนะคะเดินด้วยด้ายตะเข็บสีเดียวกันกับตัวเบาะนะคะสภาพเบาะรายละเอียดเบาะต่างๆนั้นอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบได้เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะแต่ข้างคนขับยังเป็นปรับแบบมืออยู่เนาะที่พักแขนตรงกลางนะคะไม่ช้ำไม่เสื่อมไม่ขาดนะ สวยๆนะคะ ลูกค้าใครอยากได้รถสี่ประตูเกียร์ออโต้คันนี้นะคะ โทรหาน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ตอนนี้ยังไม่ติดจองนะคะ ตอนนี้ยังไม่ติดจองเลยนะคะ headroom สะอาดสะอ้านใหม่สวยกริบนะคะ มาดูกระดูกงูกันบ้างนะคะ กระดูกงูสวยๆเดิมๆนะคะไม่มีรอยพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ เพราะนี่คือรถเกรด เอ นะคะ รอยเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่คมชัดทุกจุดนะคะ สวยขนาดนี้คุณลูกค้าอดใจไม่ไหวแน่นอนนะคะ แล้วเกียร์ออโต้สี่ประตูค่อนข้างหายากนะคะ ที่เพชรยนต์นะ ตอนนี้น้องจ๊ะจ๋ากระบะอ่ารีวิวกระบะมาให้ดูนะคะ ก็คือส่วนใหญ่เลยจะเป็นเกียร์ manual นะคะ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ นานๆจะเข้ามาทีนึงแล้วมาไวไปไวของจริงด้วยนะคะ ตรงที่ล็อกประตูนะคะ สังเกตความสวยความเดิมความใหม่ยังไม่มีรอยสนิมก่อเลย สีรอยแต้มมาร์กสีแดงตรวจสอบยังอยู่ ที่ฝาน็อตนะคะน็อตประตูหลังเดิมสวย นะคะเดิมมากสวยมาก สวยๆกริบๆแบบนี้นะคะอ่ะ มาดูในส่วนของเบาะด้านหลังกันบ้างนะคะเบาะด้านหลังนั้นนะคะคุณลูกค้าดูความสวยนะคะสวยไม่รู้จะสวยยังไงสวยมากสวยโคตรสวยสวยแบบสวยสวยแบบหูหลับตับไหมเลยนะคะสวยจริงๆนะคะคือน้องก็จะรีวิวไปนะคะไม่น่าเชื่อว่านี่คือรถมือสองนะคะแต่มันคือรถมือสองที่นำเข้านะคะของบริษัทเพชรยนต์นะคะเพิ่งเข้ามาด้วยนะ ประตูหลังไม่ใช่ประตูหลัง เบาะนะคะด้านหลังคู่หน้านะคะมี กระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะนี่เลยที่วางแก้วน้ำอยู่ตรงที่พักขาคนนั่ง ด้านหลังนะคะคือหาตำหนิไม่มีเลยพูดง่ายๆหาตำหนิไม่มีเลยตัวน็อตสวยๆใสๆกริบๆคมๆแน่นๆไม่มีรอยถลอกนะคะแม้กระทั่งแผงประตูด้านข้างนะคะด้านข้างทั้งหมดเลยนะคะสวยกริบใหม่นะคะ มองหาตรงที่พ่นสีโป๊สีไม่มีเลยนะคะอ่ะหาที่ตำหนิมานะคะลูกค้าราคารถแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะออกรถไม่ต้องใช้เงินนะคะฟังก์ชันของเขานะคะให้มาเพิ่มเติมคือ ปุ่ม Engine Start หรือว่า Start มือกุญแจเป็นแบบรีโมทแบบนี้เลยไม่ใช่กุญแจแบบดาบด้วยนะคะ เอาไปเลยนะคะฟังก์ชันรถสวยๆนะคะประหยัดน้ำมันด้วยนะคะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะเอาไปเลยถ้าไม่ได้บรรทุกหนักนะคะ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตรกันเลยทีเดียวนะคะถ้าไม่ได้บรรทุกหนักนะคะหรือว่าวิ่งทางไกลนะคะ สิบห้า สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตรกันเลยทีเดียวนะคะจากคนเคยใช้ All New มานะคะบอกเลยการประหยัดน้ำมันของเขาขึ้นอันดับหนึ่งในประเทศนะคะใครอยากได้ใช้นะคะแล้วไม่อยากได้ป้ายแดงนะคะเพราะว่าป้ายแดงแพงแล้วต้องใช้เงินดาวแต่ว่าอยากได้มือสองสภาพเกรด A ไม่ต้องดาวราคาถูกกว่านะคะสภาพดีไม่ได้ต่างกันนะคะบอกเลยยังไงก็ไม่มีผิดหวังแน่นอนไปชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องยนต์นะคะไมล์วิ่งเก้า เจ็ดหมื่นเก้าพัน อ่ะไมล์วิ่ง เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะโอ้โหจะขยับเข็มไมล์ไปให้ลูกค้าซะแล้ว นะอ่ะไปดูสภาพเครื่องยนต์นะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะมาดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะคะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน สภาพเครื่องยนต์นั้นบอกเลยว่ามันต้องเดิมแล้วก็ต้องแน่นอยู่แล้วเพราะไมล์วิ่งน้อยใช้งานน้อยนะคะรถบ้านแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้ารถหน่วยงานนะคะน้อยมากที่จะเป็นรถอ่าจะเป็น Isuzu D-Max นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็น Toyota นะคะอันนี้คือรถบ้านของแท้ป้ายแดงมือเดียวนะคะรอยแผ่นเพจอยู่เดิมสวยๆจุดทุกจุดนะคะรอยน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยโป๊สีเดิมขนาดนี้นะคะดูก่อนเลยนะคะฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนี่คือรถเพชรยนต์นะคะใครสนใจกระบะต้องนึกถึงน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เลยนะคะเครื่องยนต์สวยๆกริบๆที่น่าสนใจน่าเป็นเจ้าของแบบนี้นะคะบอกเลยว่าตรงปกแน่นอนไม่จกตาใครไม่มาเห็นแล้วนะคะปรึกษาภรรยาดีๆนะคะมาทะเลาะหน้างานกันไม่เอานะคะปรึกษาภรรยาดีๆว่าอยากเลือกรถกับน้องจ๊ะจ๋าหรือยังนะคะคุยกันนะคะแล้วตอนเช้ามาโทรหาน้องจ๋าเลยจะเข้ามาดูรถนะคะพร้อมจัดไฟแนนซ์เอกสารถือมาให้พร้อมนะคะรับรถขับกลับภายในวันได้ขึ้นอยู่กับอาชีพและเครดิตของลูกค้านะคะน้องจ๋าแจ้งไว้ณที่นี่ด้วยนะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะก็ได้เห็นรายละเอียดรอบตัวรถคันนี้ไปบ้างแล้วนะคะใครอยากให้น้องจ๋ารีวิวเพิ่มเติมจุดไหนนะคะทักมาหาโทรมาหาได้นะคะยินดีนะคะบริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะซื้อได้ทุกอาชีพซื้อได้ทุกจังหวัดขอแค่มีเอกสารยืนยันที่มาของรายได้รายได้เป็นสองเท่าของค่างวดถ้าคนเดียวไม่พอหาคนมาร่วมกันได้นะคะหรือใครมีอาชีพค้าขายแล้วอยากได้ น้องออนิวไปขับสบายสบายขับออโต้ไม่ต้องเมื่อยนะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสวยมากนะคะลูกค้าสวยจริงๆนะคะกริบๆเดิมๆเลยเพราะว่าที่เพชรยนต์นะคะเน้นขายรถสภาพดีสภาพเดิมอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการสปาไม่ว่าจะเป็นภาษีพรบน้ำมันเครื่องนะคะก่อนออกรถเราก็ดูแลให้ลูกค้านะคะให้ลูกค้าไปดูแลต่อได้เลยนะคะอ่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วอย่าลืมโทรเข้ามานะคะจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะคุณลูกค้านะคะน้องจ๋าดูแลลูกค้าทุกเคสเป็นกันเองทุกเคสเลยนะคะไม่อ่าไม่เลือกการบริการลูกค้าแล้วน้องก็จ๋าบริการลูกค้าด้วยตัวเองทุกเคสด้วยนะคะบริการตัวเองด้วยตัวเองทุกเคสถ้าเห็นน้องจ๋าแล้วนะคะมาจ้างงานก็ได้เจอน้องจ๋าแน่นอนแล้วบอกว่ามาหาน้องจ๋านะคะหรือโทรมาก่อนนะคะนัดเข้ามาก่อนหรือว่ามาถึงกลางทางแล้วยังไม่ได้โทรมานัดหรือว่าไม่ได้นัดเข้ามาหาหน้าร้านบอกว่ามาหาน้องจ๊ะจ๋านะคะบอกเลยว่ามาหาน้องจ๊ะจ๋าอยากเจอน้องจ๊ะจ๋านะคะเดี๋ยวพาดูรถพาเทสรถพาจัดไฟแนนซ์บอกเลยไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะเราบริการด้วยความจริงใจและตรงไปตรงมาแน่นอนสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ